สวัสดีทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการจับกระแสพระเครื่องนะครับรายการที่จะมีการอัปเดตข่าวสารข้อมูลเกี่ยวกับราคาพระเครื่องที่มีการเช่าหาในปัจจุบันนะครับวันนี้จะมีพระอะไรหลวงพ่ออะไรไปติดตามกันครับ รายการแรกของวันนี้ครับเหรียญพระพุทธชินราชประทับหลังท้าวเวสสุวรรณครับจำปีปลดหนี้ปีสองห้าหกสามเนื้อเงินลงยาแดงมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักพันต้นครับ รายการต่อไปครับเหรียญท้าวเวสสุวรรณขึ้นเหนือพิมพ์ลูกท้อปีสองห้าหกสองเนื้อเงินลงยาแดงมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักพันต้นครับ รายการต่อไปครับเหรียญหลวงปู่ศรีหน้าแก่นะครับวัดเขาถ้ำบุญนาคนะครับปีสองห้าหนึ่งเก้าเนื้อทองแดงมีการเช่าหาเปลี่ยนมาอยู่ที่หลักหมื่นต้นครับ รายการต่อไปครับเหรียญพรหมวิหารนะครับหลวงปู่ศรีวัดเขาถ้ำบุญนาคปีสองห้าหนึ่งแปดเนื้อทองแดงมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักพันต้นครับ รายการต่อไปครับเหรียญอายุยืนเต็มองค์หลวงปู่ศรีวัดเขาถ้ำบุญนาคปีสองห้าหนึ่งเจ็ดเนื้อทองแดงมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักหมื่นต้นครับ รายการต่อไปครับ รูปเหมือนหลวงพ่อพรหมวัดช่องแครุ่นฟ้าผ่าปีสองห้าหนึ่งสองเนื้อผงมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักหมื่นต้นครับ รายการต่อไปครับรูปมณฑปนะครับหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคปีสองห้าหนึ่งสองมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักพันกลางครับ รายการต่อไปครับเหรียญที่ระลึกในงานทอดกฐินนะครับหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคปีสองห้าหนึ่งแปดเนื้อทองแดงมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักพันต้นครับ รายการต่อไปครับเหรียญหลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือหลังคุดนะครับปีสองห้าหนึ่งเก้าเนื้อทองแดงรมดำมีการเช่าหาเปลี่ยนมาอยู่ที่หลักร้อยนะครับรายการสุดท้ายของวันนี้ครับเหรียญดอกจิกใหญ่นะครับหลวงพ่อโอดวัดจันเสนนะครับเนื้ออาบาก้ามีการเช่าหาเปลี่ยนมาอยู่ที่หลักพันต้นครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับสิบอันดับพระเครื่องที่ทางทีมงานพระเครื่องสามมิติของเราทำการรวบรวมข้อมูลนะครับมาทำการประมวลผลครับให้เพื่อนๆได้รู้กันว่าปัจจุบันมีการเช่าหาพระอะไรบ้างนะครับ เหมือนเดิมนะครับใครอยากทราบพระอะไรหลวงพ่ออะไรราคาประมาณการเท่าไหร่คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับเดี๋ยวทางทีมงานพระเครื่องสามมิติของเราจะทำการรวบรวมข้อมูลนะครับเหมือนเดิมหากเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเพจและ YouTube พระเครื่องสามมิติของเราเพื่อให้ถึง สองแสน subscribe ด้วยนะครับนะวันนี้ผมแอดมินแบงค์ต้องจากลาเพื่อนๆไปก่อนครับสวัสดีครับ